อยู่กับบ้านจังหวัดกาญจนบุรี อยู่บ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่จำได้ ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่ ถ้าหากว่าคุณสงสัยจะพาไปดูอยู่บ้านกำนัน เรียนจบกลับไปทำงานขุดดินเผาถ่านอยู่เมืองกาญบ้านเรา ลุกจากที่นอนรีบจอนก่อนเขา เข้าป่าสิเราเข้าไปแบกฟืน เป็นไงครับ คุ้นหูกันบ้างไหมครับ เพลงคนเผาถ่านนะฮะ เป็นเพลงของมนรักขวัญโพไทยฮะ ก็ มนรักขวัญโพไทยนี่ เดิมก่อนที่จะมาเป็นนักร้องดังเนี่ย ก็ มีอาชีพก็คือรับจ้างทั่วไปเนี่ย ขุดดินเผาถ่านตามตามชื่อเพลงนี่แหละครับ ก็ เข้าวงการมา เมื่อก่อนก็ชื่อชื่ออ่ำอ่ำยิ้มอยู่เป็นคนพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะฮะไม่ใช่คนเมืองกาญนะครับ <laughs> แต่ว่า เพลงที่แต่งนี่ก็คือคนเผาถ่าน ก็ ตะวันสีทองเป็นผู้แต่งครับ ก็มนรักขวัญโพไทยนี่ เข้าวงการมา ร้องเพลงบันทึกเสียงครั้งแรกก็คือ อำนาจใบแดง หน้าแรงปีนี้ได้ข่าวแฟนพี่จะแต่งงานเนี่ยนะ เพลงนี้เพลงดังฮะ มนรักขวัญโพไทยก็เป็นนักร้องที่เสียงดีนะฮะ ก่อน จะ ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตก็ได้อยู่วงพุ่มพวงดวงจันทร์ฮะ ก็ปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบเจ็ด ก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทางรถยนต์ ก็อายุ สามสิบสี่ ปีตอนที่เสียชีวิต ตอนนั้นก็ไปด้วยกันสามคน เป็นการสูญเสีย ครั้งยิ่งใหญ่ ก็มีมนรักขวัญโพไทย เสกศักดิ์ผู้กันทอง เพชรโพธาราม ครับ ก็ ไปด้วยกันสามคน แต่คนที่รอดชีวิตคือเพชรโพธารามครับ ปัจจุบันเพชรโพธารามยังมีชีวิตอยู่นะฮะ เจ้าของเพลงดัง ผมหลงรักคนผู้หญิงชื่อน้อย เดี๋ยวว่างๆจะรีวิวประวัติให้ให้ฟังครับ ก็นี่แหละฮะ มนรักขวัญโพไทยฮะเป็นนักร้องเสียงดีอีกคนหนึ่งฮะ ก็ ขุดดินเผาถ่านเนี่ยอยู่เมืองกาญบ้านเรานี่แหละฮะสุดยอดครับ